ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับ วันนี้กล่าวผม LenG นะครับ กับเกม FIFA สิบห้า กับการแข่งขัน A-League นะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Brisbane Roar นะครับ
Football now for you from the Hyundai A-League, and looking forward to it very much.
พบกับเอ่อ เมลเบิร์นซิตี้นะครับ
I'm Martin Tyler.
ซึ่งวัน นี้เรามาดูกันว่า
Incidentally,
สิงโตส้มนะครับ
Alan Smith is with me. Alan.
มันน่าเป็นสิงโตส้มนะครับกับไอเครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบวก
Pleasure to be here.
มีสัตว์หลายตัวแน่เมื่อกี้มองไม่ทันนะครับ ว่าใครจะชนะ ตัวทางผู้เล่นของทางด้านบริสเบนเอ้ยของเมลเบิร์นซิตี้มีตัวเล็กจังวะตัวไม่สูงนะครับ จับมือกันนะครับ เราจะเล่นกันอย่างซื่อสัตย์ไอ้นั่นตัวเบลเลอร์หรือว่า เฮ้ยมาครับ ดูกล้ามมีเสื้อแบบ รัดรูปขนาดนี้
This is the home team lineup.
นี่คือรายชื่อผู้เล่นของทางบริสเบนโรสนะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นของผมนะครับในเกมนี้หรือในแมตช์นี้นั่นเอง ก็มาเลยครับ ทางบริสเบนก็เริ่ม ก่อนนะครับเสื้อส้มนะครับกับเสื้อขาวดูได้อย่างชัดเจนนะ
So we start with the kickoff, and I must say, both of us up here are really looking forward to this match.
ครับ บริสเบน กับเมลเบิร์นซิตี้ ซึ่งเมลเบิร์นวิเบเมลเบิร์นต้องบอกจริงๆมีเมลเบิร์นซิตี้กับเมลเบิร์นวิกตอเรียซึ่งตอนนี้เราสู้กับซิตี้นะครับ แม่งเลี้ยงลูกไปถึงขนาดนั้นแล้วโมโนโมนะครับ ไอชิปห้าเขาจะแย่งลูก
Didn't hesitate, did he, with that challenge?
ได้แล้วเออสกัดออกไปนะดีมากครับ
No booking from the referee, just a free kick.
อ่ะฟาวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟรีคิกฟาวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหผมทำฟาวนี่ ไม่เอาไม่เอายืนนะ ยืนหน้าโกะ โอเคครับวางตำแหน่งกันเรียบร้อยเตะเลยเตะเลยเตะเลยมาละสองสามสี่ห้าหก เขี่ยมา ปั๊บ
David Villa.
นั่นไงตัดบอลได้ส่งให้เพื่อนครับ ซัดยาวครับกันครับกันก่อนไอ้นี่จะดึงครับ หลบขวาหลบขวาหลบขวา หลบขวาหลบขวาขึ้น
Well, they're in a good position here.
ไปขึ้นไปแล้วครับมาแล้ว
Oh, he's totally... It's a chance!
อ
Got to be. It's not a decisive save.
ืม โอ้โห จังหวะวิ่งมาแบบเตะติดโกนะครับ ลูกนี้แบบ แต่ต้องหาวิธีใจเย็นๆแล้วหลอกโกหน่อยละ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ปล่อย ไปก่อนปล่อยไปก่อน
Aaron Moy.
นะครึ่งสนามค่อยไปต่อ แย่งมาได้ละเราจะส่งต่อไงวันนี้แม่งกันกันอย่างนี้ อือหือ ดึงกลับโอ้โหไม่ทันครับโดนเขี่ยไปก่อน โอ้โหยังยังหนึบอยู่ครับ อือหือ เฮ้ยโอ้โห
Eric Paartalu.
ยังไม่ปล่อยหลุดนะครับ เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่เล่นแรงจังเนาะ อ้าวหาเอ้ยแบบไปไม่ถึงไหนเลย
And in he goes with the tackle.
โอ้โหยังครับโอ้โหแล้วลงมากันเยอะ ด้วย
Defender caught out now.
คือแบบ
No, it's poor. He got caught square on there.
เสียรู้แล้วเสียรู้แล้ว โอ้โห เอาครับกองหลังกองหลังมีไหมกองหลังมีสามตัวมาโอ้โหจังหวะนี้ไม่หลุดอ่ะฟาวครับ
It's good that the referee can pull the play back without infringing the laws here.
โอ้โห ไล่ฟรีคิก นะครับ ใคร ได้เราได้หรือเขาได้ครับ
Left it as long as he could, no advantage.
บิสเบนได้หรือเมลเบิร์ดได้มาดูกันนะครับเกมนี้อ่าบิสเบนได้ โตส้มน่ารักนะครับ <laughs> มาครับเตะส่งเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายโอ้โหโดนแย่งแม่งเอ้ยไปไม่ถึงไหนเลย
Nor.
จับลูกแค่นิดเดียวแล้วกองหลังรั่วด้วยงานงอกแล้ว อือหือโอ้โหยังครับไม่มีผู้มาแย่งกับ อ่า
Tackle is strong.
อ่าอ่าฮะหลุดหลุดมาอย่างงี้
Oh, he's through. He's in the clear. Here's the chance.
โอ้โห
Goodness me, it's hit the post. Somehow he saved it.
แม่งเอ้ยชนเสาลังปัง จะจะเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็ได้ อ้าวโอ้โห
Very good tackle.
คือโดนตัดลูกนะครับลูกนี้โดนตัดไปก่อนแย่งแบบซึ่งๆหน้าหันมาจังหวะพอดีครับ <laughs> โดนโดนสกัดออกนะครับ ตามทรงครับลูกนี้อ่า ทางด้านเมลเบิร์ตเขาก็ไม่ลังเลที่จะเตะทิ้งนะครับ โอ้โห ไอ้ไอ้ โอ้โหลูกนี้แบบส่งเบาชิบหาย
Well done.
โอ้ยโดนไปแล้วเอาโดนเอาไปแล้ว วิ่งมาเป็นสิบนะครับ
Well, that's good support
แม่งไม่มีใคร ทำหาอะไรเลยครับ
as they build this attack. Aaron Mooy.
แล้วลูกก็เข้าเขตแล้วครับเขตสังหาร
Great chance. Got to be. It's gone in, off the goalkeeper.
คือจะพูดยังไงดีอะลูกนี้ <laughs> พูดไม่ออก <laughs> คือปล่อยให้เขาก็ไปยิงใช่ ไม่มีอะไรจะ
And no thoughts in his mind to blast it.
อธิบายครับลูกนี้
He just placed it in, side-footed it into the...
ปล่อยครับ ปล่อยให้เขายิงเฉย
Well, here's the goal again.
ปล่อยให้ เขาขึ้นนำก่อนเฉยๆอะ แล้วมันติดข้อศอกโกนะครับ ติดข้อศอกผู้รักษาประตูโกเข้าไปครับลูกนี้ ไม่เป็นไรครับ
So after the goal, we've opened the scoring here, one nil.
เรายังได้ ลูกเริ่มใหม่ นะครับ <laughs> คิดในแง่ดีครับ ดีดี อ่าเอ้ย แล้วกองหลังก็อยู่คือจะบุกยังไง
Well, that slide tackle couldn't stop him. Could be dangerous.
เอาไปไปเอาลูกโทษหน้าโกเลย
Aaron Mooy.
เลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้หรอก <laughs> พี่น้อง
That's a foul, free kick.
ฟรีคิกใครวะ อ๋อ เมลเบิร์ตได้ฟรีคิกนะครับอืม ใจเย็นๆใจเย็นๆแมตช์ที่ต้องใจเย็นๆลูกเมื่อกี้ที่แบบพาเซ็งครับ
Duff. Duff the Irishman.
วิ่งเข้าไปแล้วยิงใจ
Aaron Mooy.
มาอีกแล้ว แล้วแบบลงมากันเยอะชิบหาย จะลงมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย อ้าว
It's one back.
กามเอ้ยโดนสกัดอยู่
In comes the challenge. Good, strong challenge. And the whistle has gone
โอ้ยใครได้วะ
because the assistant flag for offside.
โอ้ฟาวนี่ผมฟาวแล้วเหรอเมลเบิร์ตได้เฮ้ย
Eric Paartalu.
อ้าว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 ใครก็ได้ไปแย่งมันที โอ้ยส่งมานี่โล่งนะปีกนี้ โอ้ผมส่งให้ใครเนี่ยขอร้อง เอ้ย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 โอ้โห โดนตัดทิ้งไปนะครับ อ่าคือแหย่ขานะไม่ทันไม่ทันเอ้ยยังเว้ยโอ้โหคือจังหวะนี้แย่งมาได้โคตรดีใจเลย
In with a chance.
โอ้ โหเบาชิบหายครับลูกนี้
He's had to go full stretch.
เฮ้ย น่าเสียดายครับเกือบเข้า เกือบเข้าเลยเข้าอะไรก็ไม่รู้ อือหือจังหวะนี้ส่งให้เร็วครับ ลูกยังอยู่กับเรานะครับลูกยังอยู่กับเรา
And the shot's on.
อือหื อ
Possibilities now for an equaliser from this corner.
แต่ละลูก เบาๆทั้งนั้น ตีเสมอไม่ได้ครับบิดเบนเรา โดนเมลเบิร์ตใส่เข้าไปเมื่อกี้แทบร้องไห้หลุงลูกอ้าว
Well, they just can't get the ball away.
ยังมาสกัดกัน
It's another corner.
อีกเนาะ ไม่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย เออไปคอยหน้าโกเลยจบ
And here's the shot.
โอ้โห
Made the save, but the ball's still there.
โอ้
Well, chasing this equaliser, they've got a corner.
โห อยากร้องไห้ไอ้สัตว์เฮ้ยหรือไปลูกมันไม่เข้าเข้ายากเข้าเย็นอย่างวะ ลงมาเออ ไม่ไหวเลยฮะ
You have to be a good player to wait. Here's the chance.
โอ้โห ง้างไปครับติดผู้เล่นเขาจบเลย จบเลยโอ้ยังไม่ได้ยังไม่ ออกไปซะจบเรื่องตั้งค่ายใหม่ โอ้ครึ่งแรกก็โดนนำนะครับ
Taken quickly.
ศูนย์หนึ่ง แถมยังตีโต้กลับไม่ได้อีก หมดเวลาก่อนปะโถ
That's half-time at one nil.
หมดเวลาครึ่งแรกไปครับ
Well, we've had a breakthrough, Alan, but decisive, do you think?
หมดเวลาครึ่ง
I wouldn't uh, bank on it.
แรกครับเดี๋ยวไปชม
It doesn't appear to be a game, Martin, that's going to be full of goals in the second half.
ไฮไลท์กันแล้วกันครับ
Let's just hope the, uh, the trailing side can make a game of it now.
ในครึ่งแรกก็ พลาดท่านะครับโดนยิงแล้วหนึ่งลูก โอ้นี่โดนสกัดโอ้โหลูกนี้อ๋อมันเสียศูนย์ลูกนี้มันยิงเข้าด้วยโอ้โห จ๋าๆโดนขัดขาก่อน
That's a very good goal.
อันนี้โดนข้อศอกรักษาโกแล้วนะครับเลยเข้าไป มีแต่ลูกพาเซ็งนะครับ แมตช์นี้ท่าทางจะไปไม่สวยละ เราเตะก็ไม่ค่อยเข้ากรอบนะครับ โกปัดป๊าบเฉียงหอยครับ หมดยังหมดยัง อ่าหมดแล้วครับไฮไลท์ครึ่งแรก มาต่อครึ่งหลังครับ สู้ๆเว้ยลองให้ได้สักลูก
Referee just checking everything is in order,
ต้องเสมอ
and he blows for the second half to start.
โอ้โห วิ่งมาขนาดนี้ไม่ให้ลูกอีก นั่น ไงอ้าว
That's a very crisp challenge there.
งานนี้ยาวครับ งานนี้มียาวเรียบร้อย
It's offside, and the referee's given it.
ล้ำหน้าหรือไงล้ำหน้าล้ำหน้าหรือไงฟรีคิกฟรีคิกล้ำหน้า แม่ง หลอกจะร้องง่าย ไม่ได้ช่วยอะไรเล
Patrick Kisnorbo.
ย จะเป่านกหวีดทำไมมันเสียเวลาเวลาเนี่ยกรรมการ ออกใครอ่ะ ออกออกออกขาวออกขาวออกขาวเราได้ครับออกขาวเราได้ ออกขาวเราได้เอายังโอ้โหยังยังไม่วิ่งกันอีก
Got to be.
โอ้
This goalkeeper is having a great day.
มาไง โอ้
Well, he is a great keeper,
ติด
but uh, even for him, he's uh, enjoying some run of form out here.
ติดนิด เดียวลูก นี้ คือติดแบบจังหวะ
Absolutely majestic display by this goalkeeper.
ติดนิด เดียวงี้
His reactions, his instincts have been first class.
โอ้ลงมาลงมาเพื่อน ไม่ไหวครับเปิดหน้าต่างฝนก็ตกอีกโอ้โหชีวิต ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมเนี่ย
In with a chance.
โอ้ โห
An offside call just at the moment where they thought they were going to be in to score.
ล้ำหน้า เว้ยแม่งมียัก คิ้วไอ้ห่ากรรมการ
Yeah, and they feel hard done by. They, they think that was well onside.
ชูธงกูล้ำหน้าหลายรอบแล้วเนี่ย
When they look at the replays tonight, they'll see that the linesman got it right.
ยิงแม่ง ทิ้งเองเนี่ย โหดนะครับมาวันนี้มาโหด
It was quite a waste of having the ball for a serious period.
<laughs>
And he takes the shot. Oh, and the goalkeeper saved it.
โอ้ย
Well, on those one-on-one situations, it's difficult for both parties, but keeper came out on top there.
เตะก็ไม่เข้าที มาเร็วๆโอ้โห
It probably gets to the point where the strikers feel they're not going to be able to score. This keeper is in inspired form.
Well, he has a go. He's kept it out.
โอ้โห
It's tough for the defenders.
ยิงตรงนะครับ
They keep conceding these corners.
แต่ละลูกก็ลุ้นกันไปครับฟรีคิกดูแม่งเลยแล้วกัน โอ้โห
And the goalkeeper will get this one, no problem.
โอ้ โห โหแม่ งกระโดดรับก่อน รู้สึกเหนื่อยใจ
Hoffman.
อ่ะเอา เข้าไปอ่ะบุกมาเออบุกมาดีมาก
Damien Duff.
บุกไป แม่งบุกไปแล้ว แม่งไปไวด้วย มีสับขาหลอกหลอกใครอย่าหลอกตัวเองได้ไหมอ้าวโอ้โหยัง
Damien Duff cross.
ยังหน้าด้านมาต่อ อือ หื
And now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
อ ออกไปออก ไปก่อน
Defied belief that save. We need, we've got to see it again.
โดนฟรีโดนลูกมุมมั่งนะครับงานนี้
Well, his reactions were just second to none.
เรา เปิดนะ
And he's met it with his head.
โอ้
That's one from the training ground, Alan, and it nearly produced a goal.
ยไม่เข้าครับ
Well, normally you have to make it work first time because the opposition will wise up after that.
มาหมุนปั๊บโอ้โหโดนแบบกระแทกกันออกไปเลยนะ
A free kick coming up.
ฟรีคิกไว้เราได้ไว้เอ้ยอ้าวเราเริ่มเลยเหรอไม่ตั้งด่าน
It's an excellent break here because he's got support.
เลย
Chance for it. Got to be. And the block there, stopping a goal, I think.
โอ้โหวิ่งไปเตะไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยแม่งอะไรวะเดี๋ยวต้อง เตะออกนะครับเราประกบงี้โอ้โยนให้ใครเนี่ยไก่ชิป
This is going to be a throw. It's Smith.
ไก่โคตร
I see a substitute coming on
โอ้ โหลูกนี้ แบบ
for the away team here. Eric Paartalu.
โอ้โหบุกมาอย่างนี้เลยครับเร็วมากบอกว่าลูกนี้เร็วมาก โอ้โหแบบ
Well, he's passed his man here easily.
โอ้โห แบบโอ้โหแบบโอ้โหออกไปแล้วเออดีมาก
And the cross is in. And that ball's gone flying away.
ลุ้นเหนื่อยครับจะโดนยิงลูก ไหมเนี่ย
Wasted position. Well, it might be a good idea
ไอ้เปลี่ยนตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเขาเปลี่ยนมั่งดีกว่าตามเขาหน่อยสิบหกสิบแปดเอาแบบโหดๆลงเจ็ดสิบหกสิบสามเงี้ยมีปะเนี่ยประมาณหกสิบสามลงซ้ำอือหือน่าจะ ตัวเลขเยอะยิ่งดีนะ
just to
เพิ่งมารู้ช่วงหลัง
get a fresh player on and cement their position as they look to hold on to this lead.
เนี่ย อือหือ
Well, this is going to be the introduction of three new players.
Comes in strongly.
อ้าว โอ้โหมาถึงก็ ง้าวกันเลยครับเล่นแบบ งี่เง่าเลยนะครับอ้าว
Intervening now is the referee, Josh Rithwell.
มึงเพิ่งมาเป่าอะไรอ่ะ
Well, they're still battling to try and get their
โอ้โหฟาวตั้งนานกรรมการแม่งแบบ
search for supremacy successful.
งี่เง่าอ่ะ
Possession facts suggest that
ขัดจังหวะ
the battling is still going on.
That's right. One thing having possession, but another thing being positive and using it in the right areas.
อ้าวไม่มี ใครวิ่งขึ้นมาแย่งอีก
They've got the ball in the middle of the pitch here.
โอ้ย จังหวะนี้ยังยังอ้าวอะไรวะ
He's pointed for the free kick.
โอ้โหอะไรอ่ะ
Just spotted the ball up and they're playing.
แบบว่าเออนะ
And the away team want to make a change.
แม่งเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ไปไหนหรอก
Oh, in goes the cross. And that was a problem for the defender, but he's dealt with it very competently.
ยาวสิ ครับโอ้
That's a
หลุด
real tussle for the ball.
หลุด เลือกสองตัวสามตัวสี่ตัว หลุดไม่ได้ละคำว่าหลุด
Dangerous moment. Here's the chance.
โอ้แม่ง ไม่มีใครซ้ำเลยครับคือ
Well, here we are, <laughs>
แม่งเป็นแบบ
seeing a team really defend.
เป็นหาอะไรโอ้ โห
That'll be a free kick. Well, the manager will be delighted with the way his team have played so far, but he's going to make a substitution here
เฮ้ยเราได้อะโอ้โห ดีจริงๆเด็กก็โดนฟาว
just to uh, hope that he can retain this lead.
โอ้โหคือวิ่งเข้าไปเข้าขา พอดีครับ
It's going to be a, a throw here.
แต่เขาง้างออกให้นะครับอืม โอ้โหคือจังหวะจะเตะโดน แย่งก่อนนะ
It's been a thrilling game here, and there's still plenty in it as we go into the last few minutes.
โอ้จังหวะนี้แบบว่าตีมึนกันเลย
Score's very close.
ขอเสมอ
And the defenders come in well here. Timed his uh, approach and got the ball. Uh, it's too close to call this, but they've still got a one-goal advantage. Tries his luck,
โอ้โหยิงโคตรแรงครับแต่แม่งไม่ตรงโก
off target.
ซัดมาแรงครับโอ้โหอ๋ออย่างนี้นี่เองคือตัวเลขเป็นแรงแรง power ของตัวละครนะครับ เจ็ดสิบ หนักมาก อันยิงกะหวังผลระยะไกลได้เลย แล้วมันตัวไหนว่าเจ็ดสิบเนี่ย
Here's Brown.
จงภูมิใจเถอะนะมึงเลี้ยงมาขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมึงให้ลูกเหอะ โอเคครับได้ละ แม่งเลี้ยงมาสักไกลเลย อืม มาแล้วมาแล้วครับ ห้าคนเลยนะครับ
Well, this could be their last chance to salvage something from this match. Here's the shot. Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
โอ้ ออกโกเรียบร้อย
Well, the strikers must wonder what they have to do today to find the back of the net.
เฮ้ยมาลุ้น ปูยีปูยำกันว่าหน้าโกเนี่ยแหละ
They're up against a top-class keeper here.
มาสิครับเออ
And hits it. Very good defending to get in the way of that shot.
เตะไม่เข้าเตะยังไม่เข้า คือใส่อย่างเดียวจังหวะนี้ <laughs> มันยืนกันเต็มหน้าโกงั้น เอาเหี้ยได้ลูกเหรอวะนึกว่าออกครับ หมดเวลาแพ้
And that's it. There goes the final whistle.
บริสเบน นะครับแพ้
And the final score
กับเมลเบิร์นซิตี้
Ladies and gentlemen, I hope you've
ครับ
one nil.
enjoyed your day here. Have a safe journey home.
โอ้ย เซ็ง ครับ
Well, we've given you the scoreline. The bottom line is a defeat.
ก็ฝากกดไล ค์กดแชร์
It is, and that dressing room will be a sad old place at the moment, a quiet one, I think, as it sinks in.
นะครับ อย่าลืม subscribe ด้วย ครับเจอ กันแมตช์หน้าครับกับ A-League นะครับ หรือออสเตรเลียลีกนะครับใน
And they'll just be looking ahead now, or they will be, uh, to the next match and hope for better things.
FIFA สิบห้าครับ และ ผม LenG นะครับ วันนี้ก็ฝากไฮไลท์ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไว้ดูได้แล้วกันนะครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
And he scores spectacularly.